တော်ဝရညဖိုကဒီကကတဲ့မပါပီခုနာသရသမတကိုတော်ဖို့တော်ချလေး happy sunday တော့တင်ညာမေမဘူနီတော့တလာမနီတို့တော်တမီဟခုတော်ဘေးဖို့သမင်းညချုံတားလတော်ကိုတော်တဲ့ကမ္မဝဲလာအိုတော်ခရတောဖို့သပ်တာဝာအဒီကကလေမာတကောဖိနေလူတော်သိသနော်ဝဲလာတော်ပြတတ်နေတဲ့ကမ္မဝရခင်ဟာနော် ตเรตักเล็กๆอาวเ่สรวลุยนารีอาคุสนเนตอตอดูเล็บไวเรอนอกมาแวะปูดิเล็ตติยาบะเมโพสซาดูสักคืนเล็กๆลนาะนอนอบาเล่บนน้องโพสคปภาษาวิดาเอาไว้ด่าปะตนนองตับกะมันจะสินยาบะพากันอกลอรบ้าดิวันที่เราไปเนาะเอาไว้ตาน่าตาดูละกเไว้ประมาณละตานาตะดูละกิ ตุลบะผาลีบาปรอเนาะอ๋อตายตาน่าตาน่าตาดุละเวกะดอยีสุเอ่ยอย่าดอกกอโอ้บุคทบอนนี่เลยเยสู้เวลาบรรพบุรุษคะประมาณละนัดเปยละผาลีบาปดิละยีสุเอ่ยอย่าดอกโอ้บุมันนี่หนอตานาเกเสกเกตตตะตุลบะผาลีบาปรออ๋อตายยีสุเอ่ยอย่าดอกอุ้มหนอพูซาละพูซาละเดเนตากริตาล่าดูมาละพูซานะสัตตะถอดาบเนาะ ตลกนี้ตะกิเฮ็ดเตะตากิดขาบมายะเตะตากิสอดขาสารอขุดปอดินเนเนาะตากิสอดตะคายอีเนาะอีเนเข้าสอดกวยหลอเวดาดือลมหาทณีลิเนาะบ่าจะผ่าลอนากิข่อยจะปลาลอดเนลบะกอฟโลเวดาลคอนเซอร์อัตตาอุสาเนาะเมื่อหาลอก็ป่าตาเมตโกบ่าอะท่อบ่าเข้าสอดกวยหลอเวดาเนเนาะแกงคอเซเตอร์หันลีเอาเวดาสึกล่อนหลีเสร็จ5เตเวดาเนาะดอสึงมุนโด คือโค่เนี่ยเว้ปา p l a โอเว้ได้อบ้ากันเลยเปิดกอลสีบไอแต่กับป่าเนาะเลิบ้ากันเลยเอาเวลารอเชอเวไแกงคอซเตอร์ตอกกับออกบลซบวิสาสุเนาะเลีไอบตกับป่าเอาวดูปลอดูเส้นยาเวได้บัมได้เลยว่ปบัตลโอดเนาะจ่กเวเตือนภายเนาะว่าเลอแกสือวลารอถยเส้นผ้าเม็ดเม่บ่า Voilà amalo ba se tamalo we tenulo kase ba se pha ne no ta hi ne we ta khwe ta ya kha yi no ko bdo ne te he lo ba ta glu di ba no ta na ke ne ta fo ta se me tu lo bdo hi lo ta glu ne li ne ka le tu we da lo ne hi ka le tu we da lo hi da ka te ba ya no te me lo ne ba che lo ne mi lo online pu ba awere to learn the che lo ne mi lo online pu lo kone no bla khose te no klo ne se lo บุกแบ๊บูเดอกหรอมาสิสิเนาะด้ออากกระโตปีปลีกระโตูพูนาเลอะเกลอาบโอนี่หรออเปิดก้อบ้าค่ะอาเวลาซีไอบีหาทอดกระโตด้อปลาผัดอดดูเป็นลอดเวสื่อถุยเส้นผ้าสื่อลอดหลีไม่เกี่ยสื่อถวยไม่เกี่ยสื่อละอ่ะท่อบ้าตากระต่อเกยที่เช่ก็เชอรักษาดีแดนเส้ผ้าแบลัโคลทอดส้ผ้านี่บ้าเป็นรอดสันนี่หรอเนาะแต่เวลาดีเนี่ ตากโอยบาตากวยอหรือเวนุยโซ่หรือมาฮานินเน่เนาะเลือตากโซอหรือเพจนาเวดากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB เนาะบัคขาเลือเปิดกอล์ลือกระคษเปิดกอเลือกอามาบัคขาดอมาลอมามาฮาโกบัคขาดอกก่อนล้วหาเรือชาเลอออนไลน์ปูเสร็จภายในหรอดอกซีเวด้ากลือเวด้าหลืเพจอปูเนดีเดี๋ยวไป चगतो खाइने पुरा ली ओता फोल ऑनलाइन फिरफने वेडा जुलो अमिला अमेवेडा सु मुदो तकरगरो तखाखा देखो कोला मिल सु खो सु नाबाका दे पुरा वेने वेने अ वेही ने वे प्रमाने सु सिग्ना वेडा ने कोरो वेडा ब मेमे खूसा ने पुरा ल अ तफिन्याबा सिफफ ने ना ने वेडा ना ओ वेडा ने ल नो दो अवेडा ग เชฟอูน่ดอกอลีนาเนาะเลนมีเนี่ยบตาป่าลาทอบตาแขวนอกชุหลอลอตที่หลอเชลเก็บ้าแกสือชอดเวนี่หรอจอเต้ก็ว่ากองกำลังสำรสำรองไม่ได้ว่ากองหนูถ้ากองหนูนเดี๋ยวดูหน่เนาะอ่คอมโยาษาจาสิละขีชีอันนี้คีชีเ้อว่บาเด้อแกสือเด้วเกบได้ีนี่เดี๋ยวถยวด้ตนนอนด เอดกเก็บไว้ไเว้เก็บผาทอล่ดอศีเป็นตอทอเราเว้ยกุยนี่หรอเนาะอะคุณนี่เอาเวนี่ว้ะตาขเวตายาเพ้ตากะตอสาระตาดูตายาเฉากต้ออีเอาเวหะออลี่เว้ะปวดสุดปวดถุยสุดผานนี่หรอเนาะดอเตว้นะนเมือดอกนเม่อดอแลนนหรดอ กะตุลกเดดูดบานี้เอาเวได้เนี่ยนเชลลนมีออนไลน์แอดไลน์เน่สิดอกบเหเตสกุตาม่ดาดอกช่วแม่ยานเวกกตสกุตาดนะกเคนมีนดอกนมปูอนนอกรีนอดว่าเสผ้าแต่ชิเซเพนี่ดอกกซิมกิมีสมอีกวานาลอีลอเชดอกูาตนนนนี้นอเตวดาเอาเวนาอาไวด้หรอ ชมมไว้ได้เลสือาตามาลนกอจะาเฮลแคุคุเซคุบเนาะแพนเลอว่าละอนนเนี่ยและขอกระโตด้นาดอเลยไลปุ่นเี่ยกว่าออนไลนาเลยออนไลน์จะดอยกมาไว้าด้ชุยหล่อไว้ด้เลยฟัวุ่มอมันกว่าล่อนกยกลแค่ละแค่เช่กระโต้สกุลตาดอนานกัช็อบตันนี้น่าดิสเลยไม่ตันเลว่านกะบ้าปลีกในกะบ้า คือเคลีหาทอดจระเลยนะไม่ได้โดนเลวันอะไรตั้มือบาเนาะบ้ามตาดูแลไว้กระแตหน้าค่ายนี่ตาดูตายาว่ากระแตกระต่อรอดสาเลที่เชก็เช่เลยกับบ้าขาไว้ได้ตาเด้อแค่บัวเดียวเนี่ยรอเนี่ยเอาไว้ได้เนี่ยแพ้กระตุสกูตาดหน้าค่าเนี่ยขีเนี่ยตาตะบลูมีดอเนี่ยกลันเนจีเนี่ยตาถูกตาตอนเนี่ยก็หล่อมมากุยไว้ได้เลยออนไลน์ปุกเนี่ยรอเนาะเอาไว้ได้เปล่ก็เลยบ้าขาซีไอบีอาตาดึกเป็นล่อไว้ได้สึบโพลาถุยเส้นผ้า ลาโอโก็เอบเตดดดเนะ,นะุดบียเนาะแกไปให้มาสินยาบ้าขาเลยกองกองหนุนเด็กองกำลังกำลังพลสำรองเนาะอาคอเมโอโอกระต่อเนาะสือปูอ่ำมูสิผ้ออมมาดอเสือแลยก็ชดถอยราศ์ผนะ้าเนาะมีเวลาเปล่แต่ผ้าเลยเอาเวเกวาสุวิลีบ้าชาดอนะอันนี้เปลอยท้อแต่ไม่เลยนี่คุชิบา แม่แม่ขีนี่เดี๋ยวขี่นี่แม่แม่ต้นี่ดี๋คือลาดต้นนี่คือลาเอาแวฮักเกโอเกลากะจาขีกะจาคอเนาะเอาแวฮัเกสู้ว่าเกลาเต้ามูโยโยโพ่เนาะปต้นดูยเนายโอเวด้าขี่พื้นจะเวด้าเนาะปะเตอร์พื้เนี่ยอาเวด้ามาโลโพเวด้สื่ออต้มาโลมูมูนอนเนาะบาชาติ่ไม่ละอือบ้าตาบัประกอล้รอดอรักษาดินแดนเนี่ยเนาะอาลกเลยปะต่อถอดโจสิทธิาโพโทเวด้าตือนเนโพท သူအတ္တမလောတခိုင်းနေနဲ့တပတ်လည်းကဲစုလိုပါနော်တပတ်လည်းသောတမလိုလိုပါအခေါမျိုးဖလိုတော့ပဲလဲကြိုကြဲ့ပူလောအော်သနာကိတလည်းငါကပတ်လည်းမလောတာငါကမပြောတာလို့ဘီလက်တောလည်းတနွေကဘလတနွေကဘလအဒီနေတလှဖလိုပဲသုတမလိုပွာတလူကြီးဥတော်အာတာသိညာနာပလအဝသိနေဒုတသေလောအဝဒါနေတတ်ဒုတ္တယာမေကေတော့စုဖိုးမေတကူတလောပါနဲ့ပွာကော့အဝသိပွာတလူကြီးလား บ้าชานะเกนาะเอดูอยาบมาโลเวสาแล้คุยต่อเนาะติดเติดชีิตต่อเนี่ยเนาะด้อคีพูดตพุเนเมวเวดาปะกอบละท่าเกนากว่าเพ่อแม่บ้าเส้าเลยกับ้านแหล่เกเวดา่อบเวตามาโลดอบ้าชาติืออาตาถวยบลอดเวาเกสุวะเกออตาอูมูติดเรมชิ้มือหัวเล่นอเนาะดอตา้งยังไเนี่ย พื่อกะกอนาเลือดนการแกเวดาในการให้เก่หมาตาและที่กกอนใกดองสเดินในที่นก่นก็เนี่ยโอ้ดออารูอาศัยโอ้ดออาตาสุตาสตาเบลเลเวดาโอ้นึ่ก็บ้ามาเปรียบเทยเนาะตาเตอร์จะมีเนี่ยเนาะบ้าข่าเลยก็ว่ามูทโฮนทาบกเนาะเกิดแต่กิดแต่เวดาเลิกกอนชากไอ้กอนเรียกคู่เนี่ยและจังหวะเนี่ยผู้ว่าเนี่ยเนาะดอเวดา ပိ S <S <ess> ုပဲရလဲလောနေကိုရပြနေနဘာတော်တော်မီတော့အဝက်ကချဲလောမီချဲလစာကကိုရလီလီနေကဲတူလို့နို့အုံးလောတမဲလောဖူပပါတော့ကေဗဒတလက်ဆူအတာမန်နေပပလာဆဲဒဲလီဒဲလကဘကောနာမှုနောတော့ငကပါလေပြန်နစာလောတိလချဲလတော့နေအတော့ဝမ်းနူလောဒုတကောတာခခုကရားနေသီနကောဟာညာနေမော ลิเมตตะปาวะเนตปานาเนลิตเกรีดอนะเมเลปะนะซาโลออนไลน์ปุเนอเวเนเมตาลิตาลอลีเนาะอเวด่าบะคาเลเปิดก้อเลบะคาเลออนไลน์ตะกะปาเนาะเลอะมาอเวมะหากว่ากุแกงคอนเซปเตอร์55เนอเวปะพราทอเวดูนาเปวะดอปะกะกกโกนะดีซอทีก้อตับเลกั่วแวะสุเนาะดอเซมมีจะมีเลตะบะด่าปูหาเล ဘာတကောပါလိဘလာစယ်နဲ့ကပါလေပြသာလဲတတော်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 လည်းဘလို့အသမှလာဒီတော့တာချေကတော်နမီနူစော်ຫຼືဖွာစင်းပါတော့ဆိုနေလားကမဲလေကဘာချေဖိုတယ်ကဘာချေလုံးနမီလေဖူညာနေတမဲပါအဝဲနေတမဲစမြတ်တော့အသမှပါနော်လေကကြတဲ့ဘူးကပဘာရောဝဲဒီဘလောဝဲမဒီတော့ကစတဘတာလီတေလီလူကနာတကစော့တော်ဖစက်ကတကစော့လေ สุดมุดปลาหรอเวดาดอเปิดกอเซฟะหรือนาเปือกเวดานี่ติดกิเนาะเดออันนี้เนี่ยเปิดกอล็อกซาเวลล็อกซีล็อกซาเปิดกอเลยเมซีบีเอซีไอบีเนี่ยเอาเวดูเปือกล็อกดอเวดากว่าก็ชอบเทฟุกุกอาจจะเนี่ยเมทีบ้าตามมาสายเดินน ا د อีเนี่ยน่าจะกิดอเลตเตอร์ที่ขอเนาะแต่บ้าเปิดกอที่ขอดอ ta che klodi ine le phone the at line ne ayurveda ne tameva ta kocote asu mudo atamma no the blo ba ne no ayurveda mewe ta khue ta ya le pami cha chip a gop ga liota lo online a phok kho a gow no bam ta dile ta fot tas le le pwa ke lobba อโดสึนอกีเล่กึดตู่ตาเมตตปวยบะเนปัวกะก่อกะเว่สึล่อนลิตะผุยเนาะอะเว่ซึเนปัวตกก่อดิ่เนาะโอราตะกะโตกระบปะปัจจะก่อบลอเดติก่อตะลาอโดสึนอกีลาเมลโลบาอาทะวะดิ่สิพาตะนะเกปัวตะลู่เหอตู่ตะเซตะนะเกตะล้อล้อกะดู่ราเนกะบะแลท่อก่อตะมาโลตะต่อพูมาดินี่ ခိ na, ali, no, ု I းစတဲ့ကပ္မနောနပက္ကသညာဘခဝသတမလုံးနိအတတတူရောနမီးတဲ့ခောစစ်တပူဝရလိနာဘူလျောတာဒဝေးနာလီအခိုးစတဲ့နောပကောဘကလည်းစီအိုင်ဘ်နေအဝဲဟဲထော့ဒူပလောဝရတယ်ကောချတက်ပုနိလောနောအခိုးစတာမေတ္တာလာကလေးရောနောမေတ္တာလာဒီပါမေတ္တာလာကလေးခေကောဝဲတဲ့နဲ แต่นันนแ่เลยไม่ตมือบาและแก่ชอนเี่ยออโง่ก่อนจรเนี่ยกรีพอบเกลี่ยนาดีเนี่ยเอาไว้กับโตด้านเนี่ยหลอกกะมุนอดอจุลามีรลสุกขอละตกะตกะกะเล่เนสิงยาอเดินานเนี่ยออคือสิงาไว้บ้ากัเถอะอ่ดูส่วนอวนิเลยเนโนดีส่อทัศน์ยาอกอรีในท่ามารุด้ตลอดพิเละปจานาดอดอนกสก กันอเมริกาแล้วเวกจายนารู่ลเรกรจฟกันดบลรอก็ยลอมีเลอะเาในสิ้นยาวเลยอากนรตราสิตผะดอกเไว้นกะครัวตาถูกตาต่อซเวสิสินี่หรอเอาว้เมตากระสอดตบบุบสยาตาดูเป็นลอเลอเปิดก็ซีไอบีน้อเลอตาอลิอโลตากะบดีเก็บลอ่าปรากทีุดอกวามหาวิทยคอนเซอร์ตอะด้เล ta ɔkọbi ɔkọbila apkɔkɔsirikang awɔ mudane mi wóorukaba rẹ brin kaña ok takisɔ di tɛwɛ kpɛ yi la cibli dɔwɛkɔ dikɔ ka dɛ lɛ pɔtɔya le takisɔ do takɛtinɔgɔnan cibli fiye a do amɔ yiwa sege kpɛ tɔ ajudɔ pake ata biir.